สวัสดีค่ะ วันนี้ดิฉันจะมานำเสนอเรื่องการสวรรคตของพระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัยและการขึ้นครองราชย์ของรัชกาลที่สาม เมื่อถึงปีพุทธศักราช สองพันสามร้อยหกสิบเจ็ด พระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัยรัชกาลที่สอง ทรงพระประชวรด้วยพระโรคพระสีหกวาท
ทรงพระ
โรคเกี่ยวกับพระศอหรือพระอุระ ทำให้สม ทรงหายพระสุระเสียงได้ยาก พระอาการค่อยๆทรุดลง กระทั่งกลางคืนวันพุธเดือนแปดแรมสิบเอ็ดค่ำ พุทธศักราช สองพันสามร้อยหกสิบเจ็ด หมายถึงวันพุธที่ ยี่สิบเอ็ด เดือนกรกฎาคม พศสองพันสามร้อยหกสิบเจ็ด พระองค์เสด็จสวรรคต ณ พระที่นั่งศาลา ลูกขุนในพระบรมราชวัง สิริพระชนมายุได้ ห้าสิบเจ็ด พรรษา ทรงครองราชสมบัติได้ สิบหก ปีเศษ เมื่อพระองค์สวรรคตลงปัญหาใหญ่ที่เกิดขึ้นการสืบราชสมบัติ เพราะรัชกาลที่สองมีพระโอรสที่สำคัญหลายพระองค์ โดยเฉพาะ พระเจ้าลูกยาเธอเจ้าฟ้ามงกุฎภายหลังคือรัชกาลที่สี่ ทรงเป็นเจ้าฟ้าทรงเป็นพระเยาว์
แต่ยังแต่ยัง
พระเจ้าลูกเธอกมลเจษฎาบดินทร์
กรมหมื่น
แม้ไม่ได้เป็นเจ้าฟ้าแต่ยังทรงเป็นปรีชาสามารถ ได้ช่วยทรงราชการบ้านเมืองตลอดมา ทั้งด้านพระคลัง การเงินการค้า รวมการการศึกสงคราม พระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัย ทรงครองราชย์ มาถึงปีวอกศกจุลศักราช หนึ่งพันหนึ่งร้อยแปดสิบหก ก็ทรงพระประชวรไข้พิษอันร้ายแรงไม่รู้สึกพระองค์
ก็
ไม่ได้
ไม่ได้
ทรงดำเนินพระบรมใน ราชโองการ พระราชทานมอบสิริราชสมบัติให้แก่ผู้ใด โดยทรงพระชวรอยู่สามเวลาก็เสด็จสวรรคต พระบรมราชสานุวงศ์เธอและเสนาบดีได้ปรึกษาเห็นพ้อง ต้องกัน และยอมถวายราชสมบัติแด่พระเจ้าลูกยาเธอ กรมหมื่น เจษฎาบดินทร์ เพราะเห็นว่าทรงพระปรีชาสามารถปฏิบัติราชการต่างๆ พระเนตรพระ พระกรรณมาโดยลำโดยลำดับอยู่แล้ว ส่วนพระสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวทรงเป็นพระ
ซึ่งเป็นพระโอรสาธิราช และยังมีพระชนมายุน้อย ทั้งยังเสด็จทรงผนวชในพระวรพุทธศาสนาโดยทรง สัทธะเสื่อมลงไสยมิได้ทรงพระดำริมุ่งหมายที่จะให้มีเหตุการณ์ บัง บรรมาส ในพระบรมราชวงศ์ ดังนั้น พระเจ้าลูกยาเธอ กรมหมื่นเจษฎาบดินทร์ จึงได้เสด็จเทิงถวายราชสมบัติเป็นพระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สาม เมื่อวันพุธเดือนหก แรมสิบเอ็ดค่ำ ปีวอก กิรศักราช หนึ่งพันหนึ่งร้อยแปดสิบหก ตรงกับวันที่ยี่สิบเอ็ด เดือนกรกฎาคม สองพันสามร้อยหกสิบเจ็ด